สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอโทษนะคะ นึกว่าวันพุธ <laughs> ใส่หุ่นวันพุธเลย ที่จริงวันอังคารนะ วันที่หนึ่งนะคะ วันอาสาฬหบูชานะ แต่เปลี่ยนก็ไม่ทันละ เพราะว่าสายแล้ว คุณสุไปวัดมาค่ะนะคะ โมทนาบุญแล้วก็ได้บุญเท่ากันนะคะ <laughs> วันนี้สายหน่อยเพราะว่าไปวัดนะคะ เพิ่งเพิ่งจอดรถก็ขึ้นมาตั้งกล้องเลย ใส่ชุดก็ผิดค่ะ <laughs> นึกว่าเป็นวันอ่า นึกว่าเป็นวันพุธนะ ใส่ชุดสีเขียวนะคะ ต้องขอโทษนะคะ ผิดวันนะ แต่แต่งตัวเองไปวัดก็แต่งถูกต้องนะคะนะ ตะกร้ายังไม่ไปไหนฮะ อันนี้ใส่ยาคูแล้วก็ขนมแล้วก็อ่า ปิ้งหมู ข้าวเหนียวปิ้งตับอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลานะคะ วันนี้ได้แหวนมาวงหนึ่ง นะคะ แหวนที่วัดค่ะ <laughs> ที่วัดเขาให้อ่าบูชาหมายว่า ให้ทำบุญแต่ให้แหวนร้อยเก้าเก้า <laughs> นะคะ ก็สวยดีคุณสุจะเอามาไว้ ถัก สอดไหม <laughs> เอาไว้สอดไหมค่ะนะคะนะ ก็ มันมีแต่วงใหญ่ๆมีวงนี้เล็กอยู่วงเดียวก็เลยได้ก็วันอาทิตย์ก็ใส่สีแดงซะเลย <laughs> เอามาอวด <laughs> อันไหนที่ทำบุญก็ทำวันนี้ก็ไปหล่อเทียนเนาะเนาะเข้าพรรษาก็ทำหน้าที่นะคะทำหน้าที่ของอะไร อ่ะ ฆราวาสเหรอฆราวาสเนาะวันนี้ร้อนนะคุณสุไปวัดปกติคุณสุก็ไปประจำนะคะไปประจำตั้งแต่ยังไม่ป่วยปรากฏว่าคนที่วัดจำไม่ได้ <laughs> ไปหวัดดีก็มองไข่นะหวัดดีหลายคนคือเราจำคนอื่นได้เพราะว่าเราเพราะว่าเรา คือเราเป็นคนป่วยแต่เขา เขาไม่ใช่คนป่วยแล้วคุณสุก็หายไปปีหนึ่งใช่ไหมป่วยไปปีหนึ่งพอคุณสุไปวัดก็ เขาก็มองแล้วก็กระทั่งน้องน้องที่สนิทมากน้องแก้ว ก็ว่าถ้าเขาแก้วแก้วเขาบอกว่าไข่อะ <laughs> เพราะว่า พี่สุมาลาโอ้เขาดีใจใหญ่เขามองหาพี่อยู่เลยว่าปกติต้องเห็นพี่พี่หายไปไหนอะไรเงี้ยไม่ว่าบุญเข้าสากบุญเข้าประดับดินก็ไม่เจอเงี้ยเขาบอกว่าถ้าไม่พูดออกมาคนก็จำไม่ได้แม้กระทั่งมีแม่คนหนึ่งแม่ออกคนหนึ่งที่รักคุณสุมากนะ <laughs> รักมากแบบเขาเห็นทีไรเขาจะสะออนนะสะออน <laughs> เขาจะสะออนตอนนี้คุณสุเปลี่ยนไปไงคะคือบวมขึ้นผมสั้นคุณสุไม่เคยผมสั้นเลยนะคะคือผมยาวก้าวผมตลอดก็คือผมยาวตลอด <laughs> ผมยาวตลอดไม่เคยผมสั้นเลยนะ <laughs> คือแบบว่าภาพแบบนี้คนไม่เคยเห็นนะคะพอคนไม่เคยเห็นพอเจอครั้งแรกเขาก็จำไม่ได้ไปหวัดดีก็เขาก็งงๆอยู่ไอ้ใครมาทักใครมาหวัดดีแต่นี้ <laughs> มีคนหนึ่งก็พูดนะเขาบอกว่า ใช่แม่พระไหมอะไรเงี้ยใช่แม่พระไหมหมายว่าลุงคุณสุเคยบวชที่วัดนี้สองฝาแฝดน้องอ้นน้องอันใช่ไหมบอกว่าใช่ใช่ เขาว่ามองอยู่เพราะว่าเขาหลายคนก็เข้ามาทักคุณสุก่อนนะว่าใช่ ใช่อะแม่พระไหมอะไรเงี้ยคือคนก็เข้ามาทักว่าใช่คุณคุณ คุณสุไหมเพราะว่าเขาเห็นใส่เสื้อถักเขาบอกว่าเป็นเอกลักษณ์คือใส่เสื้อถักอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกเลยว่าใช่ใช่ <laughs> ที่จริงคนมองเยอะแต่เขาเขาจำไม่ได้ พอเขาจำไม่ได้เขาเลยไม่กล้าเข้ามาทักจริงทุกคนก็คือจะรู้จัก แม่ออกชื่อสุมาลาอยู่แล้วเพราะคุณสุอยู่ตรงนั้นนานใช่ไหมฮะเพราะว่าพระพระลูกชายก็บวชอยู่สองพรรษาใช่ไหมคือทุกคนก็รู้ว่าเป็นแม่พระอะไรเงี้ย เขาก็เข้ามาทักแต่ถ้าเป็นแม่ออกที่ที่เขาสนิทมากๆที่เขามาเยี่ยมคุณสุตอนตอนคุณสุป่วยหนักเขาก็จะมาที่บ้านนะเขาก็จะรู้ว่าเออเป็นคุณสุมาลา เขาว่าไหวแล้วเหรอว่าไหวแต่ลุกไม่ขึ้น นั่งแล้วลุกไม่ขึ้นปวดขาเลยว่าสงสัยต้องนะ <laughs> ก็เข้าใจ สังขารขนาดนี้ลืมวันเห็นไหมคะขนาดรู้ว่าวันอาสาหบูชาคือรู้นะ ไปวัดก็รู้ แต่ลืมวันใส่ชุด <laughs> แต่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่ต้องถอดเลยใส่ให้หุ่นไปเลยวันนี้ที่จริงวันนี้วันสีชมพูใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรสักวันหนึ่งนะ อันนี้วันที่ หนึ่งนะคะ <laughs> เดี๋ยวนะคุณสุใส่ลายดอกรักนะคะแขนสองชั้นนะคะคุณสุก็ใส่ซับสีขาวนะคะใส่ซับสีขาวเนาะผ้าถุงก็เก่ามากผ้าถุงหลายปีมันก็เก่าๆนะคะผ้าถุงเก่าคุณสุนะคะคุณสุก็ <laughs> ติดจกนะคะก็ใส่สีขาวให้มันเข้ากับวันนะคะวันวันเข้าพรรษาก็คือเราต้องแต่งชุดสีขาวนะคะแต่ไม่ขาวก็ต้องครีมคืออย่าสีสดใสเข้าไปอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นขนบธรรมเนียมนะคะเนาะ <laughs> มายังไงก็ <laughs> เอาบุญมาฝากเนาะ คุณสุก็ได้ยาคู สองโหล ขนม สองแพ็คสองสองโหลแล้วก็ไปซื้อหมูปิ้งปิ้งตับปิ้งตับหมูนะ ข้าวเหนียวก็เอาไปร่วมนะคะแต่สุก็รู้จักคนที่จัดพาข้าวเขาเรียกพาข้าวอีสานก็เรียกคนจัดพาข้าวคือป้าใหญ่เขาก็จะทักคุณสุก่อนเพราะเขาเห็นคุณสุตั้งแต่ป่วยอยู่แล้วเขาจะจำได้คนไหนที่เห็นอย่างแย่ พี่เงี่ยมที่ว่าสนิทมากตั้งแต่เป็นสาวเป็นอะไรเขาก็จำสุไม่ได้ ขนาดทำนู่นทำนี่ด้วยกันกฐินกระเดินด้วยกันก็ตอนตอนตอนดูดีดูสวยเขาก็จำได้พอเราหน้าบวมเขาบอกว่าอุ้ยทำไมอ้วนขึ้นหน้าบวมอะไรเงี้ยก็เลยว่าโอ้คงจะเป็นสเตียรอยด์ <laughs> เป็นเพราะยาเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็งงนะคะก็สุหายไปปีหนึ่งเต็มๆนะคะป่วยปีหนึ่งก็ชนเดือนที่แล้วเดือนกรกฎานะคะชนเดือนพอดี <laughs> ชนขวบพอดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ครบปีคนจำได้ก็แย่แล้วนะคะขนาดตัวเองยังจำตัวเองไม่ได้ คุณสุส่องกระจกใหม่ๆเออใช่เราเหรอ นะคะขนาดนั้นเลยแต่ดอกไม้คุณสุเพิ่งเสียบนะคุณสุไม่ได้เสียบดอกไม้ไปวัดนะ นะคะนะวันนี้คุณสุก็เนาะไหนก็ผิดแล้วนะคะคุณสุใส่เต่าน้อยสีเขียวอ่าเขียวขี้ม้านะคะเต่าน้อยเขียวขี้ม้านะคะแล้วก็ใส่ลายสุโขทัยสีเขียวนะคะอันนี้เขียวก้านมะลินี่เขียวขี้ม้านะคะก็หนังก็ใส่เสื้อของพี่สุชดาอยู่นะคะเพราะว่านึกว่าเป็นนึกว่าเป็นวันพุธก็เลยใส่สีครีมเพราะมันจะเข้ากับเขียวนะคะสีครีมสีเปลือกไม้เนี่ยเขาเรียกสีเปลือกไม้เข้ากับนี่นะคะหนังหนังก็สวยมากเลยนะคะ สวยมากแขนหนังเขาเป็นระยานะคะ พวงระยานะคะ สวยมากนะคะ เข้ากับเขียวถ้าถ้าเราใส่เขียวขี้ม้าหรือใส่ใส่พวกสีเขียวเราใส่สีครีมสีเปลือกไม้สีอะไรได้สีอย่างคุณสุก็ได้นะคะนะประมาณนี้นะคะ อันนี้น้องอ่าน้องนามิไป เที่ยวร้อยเอ็ดไปเที่ยวแม่ไปเที่ยวน้ำสวนน้ำนะคะน้องนามิเมื่อกี้เขามาบ๊ายบายเขา ว่าไหนว่าจะไปวัดกับยายยายเขาไปเที่ยวสวนน้ำกับนาเขานะคะกับนาเขาพาไปเที่ยวเพราะว่าอีกสองวันก็ต้องเปิดเรียนแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็หยุดนะคะแล้วก็ชดเชยวันที่สามหรือไงเนี่ยค่ะนะคะวันที่หนึ่งที่สองที่สาม เปิดเรียนหรือเปล่า หยุดซะจนนะ เออ สุออกร้อนขาบูบบูบบูบนั่งอยู่วัดนะ นะอ่าน้องน้องแก้วชื่อน้องแก้วโอ้โหพี่หายไปไหนเนี่ยก็เลยเล่าเขาฟังว่าเป็นโรค เอส แอล อี เขาบอกอุ้ย เดี๋ยวพี่ต้องดีนะอากาศดีอากาศเต็มใจนะคะอากาศดีอากาศฟ้าปิดไม่มีแดดก็เลยโอเคนะคะ ก็ไม่ปวดแสบปวดร้อนก็ปวดตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่แต่ก็ไม่เคยพอทนได้นะคะพอทนได้ไม่ไม่ถึงกับว่าทรมานมากแต่พลิกไปพลิกมาเขาว่าปกติคุณสุจะเป็นคนนั่งไม่พลิกใช่ไหมคะนั่งไม่พลิก บางคนก็บอกว่าใช่ใช่คนผมยาวๆที่สวยๆไหมที่ก้าวผมว่าใช่ใช่ อดีตเคยเคยเคยสวย เขาว่าใช่ไหมใช่แม่พระไหม ทักมานะคะหลายคนทักมาบางคนเขาข้องใจคุณสุกำลังอ่าอ่า เขาเรียกอะไรตักอ่า น้ำเทียนไปไปหล่อเทียนใช่ไหม พิธีเข้าพรรษาก็คือหล่อหล่อเทียนใช่ไหมสุกำลังทำเขาเข้ามาทักเขาบอกว่าโทษนะเห็นใส่เสื้อถักใช่คนที่สวยๆก้าวผมไหมว่าใช่ใช่ คนที่เคยสวยเนาะเป็นเรื่องธรรมดาจำ มันเปลี่ยนแปลงของสังขารนะคะเปลี่ยนแปลงสังขารเราต้องยอมรับมันแต่คุณสุก็มีเอกลักษณ์ของคุณสุก็คือใส่เสื้อถักไปวัดนะคะคุณสุก็จะใส่ งานงานของตัวเองและใส่ผ้าฝ้ายผ้าถุงฝ้ายนะคะไปวัดก็ก็ใส่เซตนี้เลยค่ะแล้วก็หิ้วตะกร้า นะคะก็นะให้มันเข้าเข้ากับวันที่เรา ไป คุณสุก็ถ้าไหวคุณสุจะทำเหมือนคุณสุเคยพูดนะคะสิ่งไหนไหวคุณสุจะทำนะคะสิ่งไหนคุยคุยได้พูดได้หรือว่าฝนฝายในบุญนะคะก็เรียกการฝนฝายในบุญนะคะสิ่งไหนทำได้คุณสุก็จะทำสิ่งไหนที่ไหวคุณสุก็จะดิ้นรนทำนะคะนะฮะเพราะว่าเวลาอะไรคะเวลาจากไปตายไปนะคะเราก็จะได้นะรู้ว่าที่ไปนะคะรู้ที่ไปแน่นอนอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> น้องแก้วเขาบอกว่าโอ้ยมองหาเพราะว่าพี่เป็นคนเข้าวัดเข้าวาใช่ไหมคะ ว่าก็เป็นเรื่องธรรมดาเมื่อสังขารมันพามาไม่ได้จิตอยากมาสังขารมาไม่ได้แต่ตอนนั้นคง ไม่ไหวจริงๆ <laughs> หายใจเองยังไม่ได้นะยังต้องให้ออกซิเจนช่วยหายใจก็ถ้าไปวัดได้ก็เจ๋งละนะใช่ไหมโอเค อันนี้คือใส่เสื้อให้ก็ลายกังหันสีเขียวเขียวนมนะคะใส่ผิดวันนะใส่ผิดวันก็ดีเพื่อนๆจะได้จำได้ว่าคุณสุ <laughs> นะคะก็เขียวนมนะคะที่คนถามว่าเขียวนมเป็นยังไงก็ประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นเสื้อคุณสุเองนะคะดีคุณสุไม่ใส่เขียวแต่คุณสุไปวัดคุณสุก็ไม่ใส่สีอยู่แล้วสีสันมากนอกจากออกพรรษาถ้าออกพรรษาเนี่ยคือเข้าพรรษาต้องใส่ขาวแต่ถ้าออกพรรษาคือใส่สีสันได้นะใส่ชมพูใส่สีสดใสได้ก็เรียกว่าฉลองการออกพรรษานะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ส่วนการเข้าพรรษาก็คือพระเข้าพรรษานะคะไม่ใช่โยม <laughs> คือพระเข้าพรรษาถ้าสมัยสมัยพุทธกาลก็คืออ่าให้ท่านจำวัดอยู่กับที่คืออ่าชาวนาเราปลูกข้าวปลูกข้าวปลูกนาแล้วก็จืนมันแฉะมันอะไรแล้วพระสงฆ์ก็มีสบงบางบางรูปก็มีสบงก็คือจีวรชุดเดียวหรือไม่ก็สองชุดแค่นั้นเองเขาก็มีให้ได้แค่สองชุดใช่ไหมคะก็สมัยพุทธกาลก็เลยไม่ให้ ธุดงค์ไปไหนเดี๋ยวไป ย่ำข้าวเหยียบข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> อันนี้คือที่มาที่ไปนะคะก็เลยให้จำที่วัดซะแล้วก็ให้ไม่ออกเข้าวัดอะไรเงี้ยค่ะวัดก็คือไปถวายเพลถวายจังหันอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้คือสาเหตุคำว่าเข้าพรรษาสามเดือนก็คือปลูกข้าว ชาวนาเขาปลูกข้าวสามเดือนก็เลยให้พระอยู่วัดซะไม่ต้องมาเดิน <laughs> แล้วก็จีวรก็จะไม่เปียกไม่แฉะเพราะมันเป็นหน้าฝนใช่ไหมคะไม่เลอะไม่อะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะอันนี้คือ สาเหตุที่มีการเข้าวัดก็คือมีการ เข้าพรรษานะอันนี้สาเหตุนะคะพระก็ต้องอยู่จำพรรษานอกจากว่ามีเหตุจำเป็นนะคะถึงออกจากวัดได้ ออกได้แต่ห้ามเกินเจ็ดคืนเจ็ดวันนะคะก็ได้แค่หกนะคะแล้วก็ต้องกลับมา นอนที่ที่ตัวเอง เขาเรียกสังกัดนะคะสังกัดวัดไหนก็ต้องไปจำวัดนั้นต้องกลับภูมิลำเนา เหมือน เหมือนโดนย้ายเลย ต้องกลับภูมิลำเนานะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าจะไปไหนหรือว่าจะมีความจำเป็นนอกจากว่าความจำเป็นในที่นี้ในการที่จะเกินเจ็ดวันก็คือหมายว่า ออกจากวัดที่สังกัดน่ะเกินเจ็ดวันก็คือมีก็มีข้อยกเว้นอยู่ก็คือพ่อแม่ป่วยนะคะพ่อแม่ป่วยไปได้หรือว่าน้ำท่วมวัดเข้าวัดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือต้องมีเหตุจริงๆนะคะถึงถึงถึงจะออกมาได้ แต่ถ้าออกไปก็คือห้ามเกิน หกคืนเจ็ดเจ็ดวันนะคะเออ นะคะเขาก็จะมีข้อข้อวินัยของของสงฆ์อยู่แล้วนะสงฆ์รู้ค่ะสงฆ์รู้ <laughs> ฆราวาสไม่ต้องไปรู้หรอก ฆราวาสก็ไปวัดธรรมดานี่แหละแต่ถ้าใครอยากไปถือศีลแปดหรือศีลอุโบสถก็ได้นะคะทำไมคนถึงเข้าคือไม่ออกถึงไปถือศีลเวลาเข้าพรรษาคะเพราะพระอยู่วัดไงมีพระ ถ้าไป ถ้าไปเวลาอื่นพระส่วนมากก็จะไปธุดงค์บ้างไปนู่นไปนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเข้าพรรษามีพระไงคะเราก็สามารถไปวัดได้นั่นแหละสาเหตุที่ไม่ออกเข้าวัด เข้าวัดไปถือศีลก็เพราะมีพระอยู่วัดนะคะเออประมาณนี้นะคะคือไปเป็นก็คือ ถ้าเจอพระก็เนาะจะเจอแต่วัดก็ไม่ได้อะเข้าไปมีแต่วัดก็ไม่ได้นะเจอแต่เณรก็ไม่ได้นะเจอวัดนะเจอพระนะคะประมาณนี้นะคะอันนี้คือ คำว่าเข้าพรรษาของพระสงฆ์นะคะ แล้วก็ที่มาที่มาของคำว่าเข้าพรรษาเพราะอะไรถึงมีการเข้าพรรษาอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ เราก็เล่าสู่กันฟังนะคะเล่าสู่กันฟังนะคะโอเคเดี๋ยวก็ได้ละ อันสวยนะคะร้อยเก้าเก้า ถามว่าลอกนานไหมเขาบอกว่า อุ้ยนานนานคุ้มคุ้มกับเงินอยู่ คุณสุก็ทำบุญไปงั้นแหละค่ะนะคะก็ไม่ได้ใส่คุณสุเอามาใส่ได้ใส่ได้แล้วก็ถักนะคะโอเค วันนี้ไหนๆก็เข้าพรรษาเรามาพูดเรื่องสีขาวเนาะคุณสุกำลังจะมีสีขาวถักมาปักนะคะสีขาวกำลังจะมานะคะ ที่ปักเป็นชุดนะคะนะสีขาวถ้าใครอยากได้ก็รอชมเพราะเอามาเที่ยวก่อนหมดตกผืนนะคะ แล้วก็ติดหนี้ ป้าแอ๋วติดหนี้ใครอีกนะคะเนาะ อันนี้เป็นลายไทยนะคะ เดี๋ยวดูก่อน เป็นลายไทยอ่ะขาวนะคะคล้ายๆดอกพิกุลเลยนะคะ เป็นลายไทยสีขาวนะก็คือจะไม่แกะนะคะอันนี้คือขาวใครจะเอาไปตัดใส่อ่า อ่าใส่ช่วงเข้าพรรษาได้นะคะนะผืนละสองร้อยบาทนะคะแล้วก็สุก็กำลังจะตัดนะคะ นี่ของคุณสุเองนะคะเอาไปตัดนะคะ ของคุณสุเองสีขาวเหมือนกันค่ะนะคะ ก็ไปตัดเวลาไปเวียนเทียนไปอะไรแล้วก็ใส่ขาวนะคะ เนี่ยของคุณสุ นะคะ นาสุ ให้ให้ตัดให้ก่อนนะเพราะสุอัตกาวเรียบร้อยแล้วนะคะสุเอาไปตัดนะคะ สุเวลาเวียนเทียนแล้วสุมีขาวอยู่แต่ส่วนมากมันมีลายไงไอ้ขาวคือฟิล์ม ฟิล์มขาวแล้วก็ทอขาวสุยังไม่มีสุก็จะมีแบบเชิงเชิงด้วยแล้วก็มีขาวแต่เป็นลายอะไรเงี้ยสุเลยคิดว่าจะเอาขาวสักผืนหนึ่งเอาไว้ นะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะลายไทยนะคะ ขาวยกดอกครีมนี่น่าตัดนะคะเป็นผ้านิ่มๆเป็นฝ้ายเดี๋ยวสองผืนนะคะนะอันนี้ก็น่าตัดคุณสุก็ชอบตัวนี้ใส่กับเสื้อตัวนี้ได้สบายเลยนะคะเพราะอันนี้มันเก่าแล้วนะคะหลายหลายหลายสิบปี <laughs> มันเก่าแล้วมันก็เป็นมองๆแล้วนะคะ ตัดแต่ก่อนเขาอัด เขาอัดไม่ค่อยดีมันก็ยุ่ยุ่มันก็เลยไม่ค่อย คือไม่ค่อยสวยนะคะมันก็เหลืองแล้วนะคะคุณสุซื้อผ้าตัวนี้แต่ก่อนสุยังไม่ขายนะคะซื้อผืนนี้ ห้าหกร้อยหกร้อยหรือเจ็ดร้อยก็ไม่รู้แพงเหมือนกันนะคะแล้วตัดก็ ก็อัดผ้ากาวก็ยับยับนะคะเนาะคุณสุก็เลยเสียดายมากเสียดายผ้านะคะแต่คุณสุก็อยากตัดตัวนี้นะคะหรือจะตัดสองผืนดี เดี๋ยวให้พี่เข้ามาอัดผ้ากาวก่อนคุณสุจะอัดผ้ากาวถ้ายังไม่มีคนซื้อนะคะเพราะตัวนี้สวยมากนะคะเป็นลายไทยนะคะ เป็นลายไทยยกดอก ยกดอกสีเบจนะคะสีเหลืองทองเขาเรียกนะคะนะ นะเหลืออยู่สี่ผืนนะคะอันนี้เหลือสองขาวเหลือสองนะคะ นะเข้าพรรษาเนาะเดี๋ยวรอรองานปักมานะคะงานปักน่าจะมาอีกสองสามวันนะคะแล้วก็คุณสุก็เหลือดำดอกพิกุลนะคะ ดำลายไทยเนาะ ดำดอกพิกุลกับดำลายไทยอันนี้เป็นดอกพิกุลอันนี้เป็นลายไทยนะคะ สีดำนะคะเหลืออีกสองผืนนะคะ ฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะฝ้ายฝ้ายนิ่มๆนะคะยิ่งใส่ยิ่งนิ่มสีไม่ตกนะคะนะ โอเค ดำสองแล้วก็ ยกดอกอ่าเหลืองทองสองแล้วก็ ขาวขาวฟิล์มฟิล์มขาวทอขาวสองนะคะใครอยากได้ก็รีบรับเลยนะคะ แล้วก็สุโขทัยนะคะเขียวขี้ม้าไอเขียวก้านมะลินะคะ สุโขทัยเขียวก้านมะลินะคะส่วนเหลืออีกสองผืนนะคะผืนนี้กับผืนนี้นะคะ โอเค แล้วก็สุโขอ่าสุโขทัยนะคะ สีน้ำเงิน เป็นงานฝ้ายนะคะสองร้อยบาทนะคะวันนี้จะเปิดเครื่องอัดกาวแล้วนะคะไม่รู้ว่าพี่จะมาไหมแล้วพี่ไปทำบุญ <laughs> คนอัดกาวนะคะนะคะ สวยมากนะคะสวยมากเลยอยู่ผืนเดียวนะคะ นะคะ สุโขทัยงานเขานิ่มนะคะ สุก็ไปขายให้แม่ออกวัดใต้ ที่จริงสุจะไม่ขายข้างนอกเพราะว่าสุขายออนไลน์แล้วสุจะไม่ออกนอกเพราะว่าสุต้องยกเขาสุยกของยังไม่ได้ใช่ไหมคะ ยกของไม่ได้หนัก หนักนะคะ แล้วก็สีดำนะคะ สีดำเหลืออยู่ผืนเดียวนะคะดำสุโขทัยเหลืออยู่ผืนหนึ่ง สุมาห้าผืนเหลืออยู่ผืนหนึ่งนะคะ เหลือผืนเดียวนะคะ อ่าผืนเดียวดำยกดอกครีมเบจ นะคะ โอเค อันนี้ก็ใส่ไปวัดได้นะคะ ถ้าเพิ่งมาบางหัน อืมน่าเพิ่งมาจากวัด แล้วก็ดำดำ ดำสุโขทัยลายใหม่นะคะ เดี๋ยวจะผืนหนึ่งนะคะ ดำยกครีมเบจนะคะเดี๋ยวจะผืนเดียวนะคะ สองร้อยบาทเนาะ อันนี้เป็นผ้าฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ และเป็นเฟิร์มฝ้ายตัวนี้มีปัญหานะคะ มันทอกี่ สุลดเหลือร้อยแปดสิบนะคะตัวนี้ ผ้ากาวนะคะ แนะนำให้อ่านผ้ากาว นี่มาดอกพิกุลนะคะ ดอกพิกุลก็จะเหลือสีน้ำเงินนะคะยกดอกขีดนะคะ สองร้อยบาทเนาะ นะคะ สุพับไปด้วยนะคะเพื่อว่าไม่ให้มันยับเพราะว่าผ้ามันน้อยผ้าเหลือน้อยก็พับได้นะคะพับ พับไปได้พับด้วยได้นะคะ อันนี้คือแดงแดงหมากสุกนะคะ ยกดอกครีมนะคะ นะคะดอกพิกุลก็ของคนแก่เรานะคะเป็นลายดั้งเดิมนะคะเป็นเฟิร์มเดียวกันกับลายเต่าน้อยกับลายสุโขทัยนะคะเป็นฝ้ายตัวเดียวกันเพียงแต่ว่าเปลี่ยนแค่ดอกแค่นั้นเองนะคะ ตัวนี้น่าน่าน่าจับต้องนะคะเหลืองทองนะคะ ตัวนี้นะครับใส่กับเสื้อกันสุดตัวนี้ก็ได้ นะคะเหลืองทอง ตัวนี้สวยค่ะเป็นฝ้ายนิ่มๆนะคะดอกพิกุล เป็นงานฝ้ายทั้งหมดนะคะ สองร้อยบาทนะคะ วันนี้น้องนามิไปอ่า นั่นนะคะ ไปเที่ยวน้ำสวนน้ำที่ร้อยเอ็ดนะคะ สีกะปิ สีมังคุดเหมือนมังคุดเหมือนกะปิสีนี้สวยมาก ดอกพิกุล สีผสมนะคะ นะคะสองร้อยบาทนะคะ เป็นงานฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ งานฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ นี่ก็สีม่วงค่ะ สีม่วงนะคะ พี่สาวก็เพิ่งมาจากวัดไปคนละวัดนะคะ แยกกันค่ะแยกกันไปสองวัดพี่สาวไปวัดเฉลิมพระเกียรติคุณสุไปวัดใต้โพคำนะคะ สีออกกะปิกะปินะคะ ออกมังคุดนิดๆนะคะ มันจะแดงข้างนะคะแต่ก็น่าจะเป็นกะปินะคะ น่าจะเป็นกะปิ สวยมาก นิ่มนะคะ เป็นผ้านิ่ม ฟ้าน้ำทะเล ดอกพิกุลนะคะ พิกุลทอง <laughs> สองร้อยบาทค่ะ คือยังไม่ทานข้าวเลยยังไม่ทานยาก่อนอาหารแต่ยังไม่ทานยาหลังอาหาร โอ้ยนี่สวยค่ะ นะคะ เสียบไป เสียทางในอย่างไม่รู้เสียบ อันนี้คือ ก้านมะลินะคะดอกพิกุล นะคะ มีสามสีสามผืนเลย มีเต่าน้อยมีสุโขทัยก็มีดอกพิกุลนะคะสีเดียวกันนะคะใครต้องการสีไหนก็บอก สองร้อยบาทเองนะคะ มาหาเต่าน้อยนะคะ เต่าน้อยคุณสูตรเหลือ ตีนเทา ฟืมดำยกดอกดำเต่าน้อยนะคะ นะคะเหลืออยู่พื้นเดียวนะคะ สวยเก๋มีน้ำหนักทิ้งตัวนะคะพวกงานเต่า มันเป็นผ้าฝ้ายที่ที่มีคุณภาพระดับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็สีชมพูม่วงอมชมพูนะคะ งานเต่าที่เหลือนะคะ อันนี้หวานนะคะใส่ออกพรรษาได้ ตัดไว้รอเลยค่ะ ตัดไว้รอเวลานั้นเราก็ค่อยมาหาใส่นะคะ ก็สีเหลืองดอกคูณนะคะฟืมดำดอกคูณดอกดอกเต่า ใส่กับเสื้อคุณสุก็ได้ตัวเนี้ย วันนี้ทุกคนคงไปวัดนะคะ สุก็ไปวัดนะคะ เราก็สืบสานประเพณีนะคะ สิ่งที่เราเคยทำมาเราก็ทำตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายวัดใต้โพธิ์คำนี่ตั้งมาตั้งแต่พศสองพันสามร้อยเท่าไหร่นะคะก็ได้สองร้อยยี่สิบห้าปีปีนี้ก็สองร้อยยี่สิบหกปีนะคะ นะคะ ชมพู ชมพูม่วงนิดๆนะคะ นะคะ ม่วงชมพูไม่แจ๊ดนะคะชมพูอ่อนๆ เขาเล่นสีใช้ได้แล้วเขาทำเต่ายกดอกขีมมันเลยโอเค สีเดียวกันมีสองผืนนะคะ ม่วงอันนี้ก็มีสองผืนนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ เต่าน้ำเงิน ฟืมดำนะคะ ตัวนี้สวยเห็นไหมคะเต่าชัดด้วยตัวนี้ เต่าน้ำเงินฟืมดำนะคะ โอเคหมดค่ะ ขายแค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าจะทานข้าวทานยาละ วันนี้ดอกชบาบานเต็มต้นเลยนะคะ ยังก็รู้ว่าเข้าพรรษา ดอกชบาสีขาวบานห้าดอกเลย ต้นเดียวนะคะแล้วสีแดงบานหมดเลยวันนี้นะคะยิ่งดอกพุดเต็มต้นเลยนะคะ ขำขำอะไรขำคนจำกุสุไม่ได้ ขนาดพระยังจำไม่ได้เลย เดี๋ยว คุณสุใส่เสื้อลายดอกรักนะคะเป็นลายของคุณสุตั้งชื่อเองนะคะก็ ใส่ให้เข้าสีซอบๆเขาเรียกว่าเวลาเข้าพรรษาก็ใส่สีซอบๆใส่สีขาวสีครีมสีเบจอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ใส่ผ้าถุงสี สีครีมสีเบจสีขาวเหมือนกันอะไรขาวดำก็ได้นะคะนะก็ตามขนบธรรมเนียมแค่นั้นเองนะคะ เราเคยทำมาเราก็ทำนะคะเคยไปแล้วก็ไปถ้าไปไหวก็ไปนะคะ ถ้าไปไม่ไหวก็ไม่ต้องไป <laughs> นี่ก็คือสังขารเป็นที่พาไปพาจิตที่พาไปแต่ถ้าจิตเราน้อมที่จะไปนะคะถือว่าจิตเราน้อมที่จะไปที่อยากทำอยู่แล้วกุศลเกิดตั้งแต่จิตที่น้อมไปนะคะกายยังไม่พาไปแต่จิตน้อมไปอันนั้นกุศลเกิดแล้วนะคะกุศลเกิดแน่นอนนะ อ่าถ้าเราตั้งจิตอยากทำอะไรคือเจตนาขึ้นอยู่ที่เจตนาเจตนาเราอยากไปวัดแต่สังขารเราไม่อำนวยอันนี้กุศลก็ได้แต่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองนะคะให้เป็นไรถ้าวันไหนเราสังขารเราอำนวยเราก็ไปนะคะเราก็ไปไหนไปได้ไปอันไหนทำได้ทำนะคะ เขาบอกว่าถ้าหายถ้าถ้าหายใจไตปลาอยู่ก็บืนไปเขาว่า <laughs> เหมือนปลาเห็นไหมคะเวลาเขางับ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 เขาก็บืนไปเขาบืนไปนะบืน บืนหาน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาเรียกว่าหายหายใจป่าอยู่ก็บืนไปนะคะบืนไปให้ได้นะคะถ้าตายก็ตายด้วยบุญนะคะถ้าไปก็ไปด้วยบุญนะคะนะได้ด้วยจิตที่ใฝ่ในธรรมใฝ่ที่จะไปในทางที่ดีเราก็จะไป ปฏิสนธิในจุดที่ดีๆแค่นี้ฮะหรือว่าขึ้นไปบนเลยนะคะประมาณนี้นะคะไปตามจิตของเราก่อนสิ้นใจนะคะโอเคงั้นก็ธรรมรักษานะคะตัวเอาบุญมาฝากในวันอาสาฬหบูชานะคะ โอเคสวัสดีค่ะ